สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 8 กับ 1 2 0 2 1 2 3 2 5 2 6 2 8 5 0 5 1 5 2 5 6 5 7 5 8 1 5 0 2 1 5 8 1 5 5 2 8 นะคะ จับคู่ก็ 2 1 2 5 2 6 2 8 5 1 1 5 5 8 8 5 นะ เช้ากับบ่าย 2 กับ 5 มาเหมือนกันนะคะ ต่างกัน 3 กับ 6 8 กับ 1 นะ ต่อไปบ่ายเราจับ 2 กับ 6 ให้เด้อ 2 0 2 1 2 2 2 3 2 5 2 6 6 0 6 2 6 3 6 5 6 8 6 9 2 2 6 3 6 5 6 5 8 2 5 1 3 2 5 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ก็ 2 5 5 2 2 3 3 2 2 6 6 2 3 6 6 3 เนาะก็จับคู่กันนี่ 8 1 3 นี่ 8 1 6 2 5 3 2 5 1 เนาะ 2 5 8 ง่ายๆสั้นๆเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ เฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ